อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับผมอยู่กับเอ็มมี่คุงคือเก่านะครับผม โอ้ยนี่ในของแสบมาได้บัดนี้ บักค้อครับบักค้อฮู้จักบ่ล่ะบักค้อมะค้อล่ะครับภาษาไทยนะครับผมผมก็บ่ฮู้คือกันว่า มะค้อมันเรียกภาษาไทยว่าอะไรนะครับ เรียกว่าหยังฮึเรียกว่าอะไรคิตตี้
ไม่เยอะไม่ได้เคยกิน
ไม่รู้เหรอ กินไหม
ไม่ ใส่พริกขนาดนี้ใครจะกินได้
เนี่ย เอ้ยกินกินได้ อืม
เปรี้ยว
อืมต้มแห้งครับ เปรี้ยว เปรี้ยวคิตตี้เห็นไหม
ไม่ไม่
อืมไม่ไม่หมูจังแนวแสบจ้าเพิ่นนี่ นกแก้วครับนกแก้วมาเล่นบ้าน อืมไปไหนละบัด อืม สมแห้ง อีกจังเม็ดกัน อย่านำไล่ อย่านำไล่ไหลทุย อย่านำไล่ไหลแบบผมนะครับโอ้เห็นบ่สมแห้งครับสมอีหลี อืม
ไอไอ ไอ
ไปก่อนจีแตกผู้เดียวแล้วมึงเรื่อง
บินบินบิน
ไปก่อนเด้อ
บิน
ลูกอุ่น อืมเดี๋ยว